สวัสดีค่ะ ลูกค้าและแฟนเพจทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเพจโปรนิสสันป้ายแดง by น้องแยมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องแยมจะพามารีวิวรถ Nissan Almera ตัวนี้รุ่น E นะคะสำหรับ Almera ตัวนี้นะคะว่ามีความแตกต่างอะไรกับรุ่น S มาบ้างนะคะ ราคาจะต่างกันที่ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับรุ่น E ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แต่ว่าจะมีฝาครอบมาให้นะคะ ถัดมาค่ะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ส่วนมือจับค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาดูกันที่ด้านท้ายนะคะ จะมีเสาอากาศแบบสั้นนะคะ ไปดูกันที่ภายในค่ะ สำหรับ Almera รุ่น E นะคะ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะคะ เครื่องเสียงวิทยุสามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธได้ค่ะ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอส ลำโพงทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะคะ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Almera รุ่น E ที่น้องแยมพาทุกท่านมาชม แล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่น S ในวันนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะต้องชอบแล้วก็สนใจที่จะ ได้ไปเป็นเจ้าของแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ยังไงหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อแยมทางช่องทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงแยมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ YouTube ให้กับน้องแยมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมกัน ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมานั้น ก็ติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.